ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ ได้ดูเป็นไงบ้างครับ
ก็เกมที่3ก็เปลี่ยนจังหวะเห็นได้ชัดแล้วก็ทำแต้มได้ดีขึ้นในเกมที่3แต่ก็ ต้องยอมรับว่าทางตุรกีก็เล่นดีจริงๆใช่ไหมครับ สถิติ5ครั้งสุดท้ายเนี่ยผมไปดูตอนที่ชนะ 3-2 นะปี 2022 แต่ว่า4ครั้งสุดท้ายเขาก็เล่นได้ดีมาตลอดแล้วก็พลังเขาเยอะกว่าแต่ก็ต้องชื่นชมไปทางโค้ชแล้วก็กำลังใจของนักกีฬาว่าอย่างน้อยเกมที่3ยังพลิกจังหวะยังรู้ว่าจุดที่เราเทคตัวแล้วทำแต้มได้ 2-3 แต้ม monster block ได้ 2-3 ครั้งนี่แค่นี้ก็ถือว่าปรับเกมได้ดีแล้วครับ
มาเชียร์วันนี้เป็นไงครับ
ช่วงนี้ถือว่ามาพักผ่อนไหมครับ ดูจากงานการเมืองเครียดๆนี่มาพักผ่อนไหม
อ๋อครับไม่ได้การเมืองก็ไม่ได้เครียดอะไรครับเรื่องธรรมดาแต่ว่าก็อยากจะมาช่วยเชียร์ให้กำลังใจอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนาะถ้าเกิดได้มีโอกาสได้มาดูด้วยแล้วก็มาช่วยเชียร์ด้วยอะไรอย่างนี้ก็ทางทีมวอลเลย์ก็บอกว่าอยากจะให้มาดูอีก2เกมที่เหลือบราซิลกับญี่ปุ่นก็ถ้าไม่ดึกมากเกินไปก็จะพาลูกสาวมาดูด้วยเพราะว่าพี่ปิ่นเป็นคนที่ชอบมากกว่าพ่อเรื่องกีฬานี้
ตอนนี้เรียก
ครับรู้สึกยังไงกับบรรยากาศวันนี้ครับ
เห็นเขาดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่เทคนิคเยอะแล้วก็เร็วแล้วก็รูปร่างมีผลมากกว่ากีฬาชนิดอื่นอย่างที่เราเล่นเนาะ พอมันมีเรื่องของผลเรื่องของรูปร่างอะไรพวกนี้เทคนิคก็ต้องเปลี่ยนตลอดจังหวะเกมก็ต้องเปลี่ยนตามตลอด2เกมแรกเรา take off ตัวใหญ่ปุ๊บเขาขึ้นก่อนพอมาเกมที่3ก็เห็นว่าโค้ชเปลี่ยนเกมโยกซ้ายโยกขวาขึ้นบอลต่ำแล้วตบเร็วอ่ะมันก็ได้อยู่สัก 4-5 แต้มเนาะผมเห็นอยู่
ดูวอลเลย์เป็นนะเนี่ย
อ๋อก็กีฬาอื่น <laughs> เอากีฬาอื่นแล้วก็มา
มีคนบอกว่าอยากให้สนับสนุนกีฬาเยอะๆครับ
เล่นพวกสควอชเทนนิสสควอช ฟุตบอลไอ้บาสอะไรพวกนี้รักบี้ก็รู้ว่าจังหวะเกมมันเปลี่ยนก่อนยังไงได้บ้างเลย ก็การพูดจะเชียร์ <laughs> ไม่หรอกครับเขาก็มาเชียร์ทีมที่เขารักอยู่แล้วผมก็เป็นหนึ่งในทีมที่มาเชียร์ครับ
เห็นบรรยากาศวันนี้รู้สึกยังไงกับความสำคัญของกีฬาต่อประเทศบ้างครับ
ก็แน่นอนว่ามีความสำคัญกับในเรื่องของสังคมแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเนาะทุกคนก็มาเชียร์กันแล้วก็เป็นเรื่องของสภาพจิตใจเป็นเรื่องของความหวังของคนในชาติก็ถ้าเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ก็อยากจะสนับสนุนให้มากกว่านี้ในเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็เรื่องรัฐสวัสดิการของกีฬาผมเองตอนเด็กๆก็เคยตีสควอชกับรุ่นทีมชาติเยอะเนี่ยมันจะต่างกันอย่างเช่นแบบสิงคโปร์ปุ๊บเนี่ยพอเขาทีมชาติก็คือทีมชาติตลอดชีวิตแล้วก็มีโอกาสที่จะดูแลชีวิตต่อแต่นักกีฬาไทยมันก็กลับกันแล้วเวลาลงพื้นที่ไปดูพวกโรงเรียนกีฬาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยพร้อมวิทยาศาสตร์การกีฬาอาหารการนวดการแช่น้ำร้อนน้ำเย็นตลอดเวลาสลับกันเนี่ยมันก็ต่างกันเยอะกับประเทศอื่นพอสมควร
วันนี้พวกเราเรียกว่าท่านนายกได้หรือยังครับ
ก็เดี๋ยวรอวันที่หวยออกนะหวยออก376เมื่อไหร่ก็วันนั้นแหละครับ
ครับอยากบอกอะไรถึงนักกีฬาที่อยู่ข้างหลังไหมครับ